โยมขอเลใหม่ๆครับ
แหล่แม่หม้าย คนไหนเป็นไม้ยกมือขึ้นสิ ขึ้นสิ
จะอาจโอ้ยกนะทั้งหนานั่น
โอ
โอ้
โอ้ยก้ไม่ใหญ่ยกมับเลยเลย
นั่นแล้ว
นี่
กลัวเขาไม่รู้ว่าเป็นไม้
โอ้ นี่นั่งอยู่ข้างหน้าพระนี่ซุ้มแม่ไม้เมื่อนี้หรือยังไง
<laughs> นั่นแล้ว แต่มีแต่มีจะอยู่ได้ไอ้เรา
จะยก กระแส เป็นแหล่ แม่ไม้ ไม่ว่า บ้านไหน จะยกกระแส ขึ้นมาปลาใสว่าแหล่ แม่ไม้ก็คือผัวไม่มี ไม่ว่าบ้านไหน ดอกไม้ผัวจากมีกันมากนักกว่าดอกในเรื่องนี้ บ้านไหนเหมือนกัน น้องใหญ่นั่นก็คงมี
ความ เป็นไง
มันลืมเนื้อ
<laughs> ผมนึกว่าแต่ <laughs> ผ่อนหายใจเหนื่อย <laughs> ความทุกข์ก็เยหัวอกก็เย็น
ลืมเนื้อ
อยู่รวม กันมาเป็นเวลาหลายปีมีแต่สุขขีไม่มีทุกข์เข็น ผัวมาตายก่อนทิ้งเมียนอนอกเย็น จักมันกรรมหรือเวรมันไม่วะไม่วาง
คำลงเห็นแต่ลูกมันให้ลีเหลือพิษหวังนั่งซื้ออยู่สาก็ไม่สาง จะปลูกบวบสาลีก็ไม่มีคนทำข้างคิดเห็นแต่น้ำพ่อยีนางก็แทบน้ำตานอง ลังคาเรือนหลวง นะ ก็ขาดคนบำรุงไม่มีคนมุงได้แต่นั่งเสามอง ฝนตกลงมาก็พากันนั่งมองนั่งกึกนั่งกองว่ากำเอ๋ยกำกำ
บ้านเรือนก็เย็น ไม่เป็นตาอยู่คิดเห็นแต่หน้าพ่ออีหนูไม่รู้อิ่มรู้นำยามลงไรลงนา จะใครจะพาช่วยทำหมดพอก่อนทองคำนี่เมียจะไปพึ่งใคร เขาว่ายิงขาดหัวมันคือกระรั่วขาดเรียวอยู่ตัวคนเดียวก็จักจะทำไม่ได้ มองเห็นแต่ลูกนอนอยู่เรียงรายก็เมียจะวุ่นอันนี้ก็ไม่ใหม่นี่ <laughs> ไม่ใช่ เมียจะวุ่นวายไปอีกกี่วัน
เคยนำเป็นคู่ พาอยู่แต่ก่อนช่วยตัดช่วยถอนก็สร้างรักสร้างทาน เมียจะวุ่นวายไปอีกจากวัน เมื่อไรน้อพ่อมันจะฟื้นขึ้นมาเออ
ลูกก็ขาดพ่อเมียก็ขาดผัวนั่งมุนขุนมัวก็นึกว่าวาสนา พ่อก็มาตายโนว่าวายชีวาก็นั่งฝ่ายน้ำตาหนาสมเพตน ก็นึกถึงแต่ก่อน นะเมื่อตอนยังอยู่นักเบาเอาสู่เหนื่อยยากนี่ไม่สนนะ เคยนำเนื้อทำมากันทั้งป่าทั้งโนนนะมดพอพอ จงคน มาปล่อยเมียรับกรรมนะ
เคยนำเป็นคู่พาอยู่พากินมาหมดบุญสูญสิ้นตายจากเมียซ้ำมาปล่อยให้เมียต้องคอยรับกรรมลูกตาดำดำนี่ใครจะช่วยดู
ลูกต้องเป็นกำพร้าน้ำตาร่วงพลอย ทั้งคนใหญ่คนน้อยไอ้นายอีหนู มาขาดบิดาจะมาเลี้ยง มาดู จะกินจะอยู่ หรือก็เงียบก็เย็น
ต้องหาเลี้ยงลูกไปตามกำลังคนเป็นไม้เป็นลางเขาก็ชอบพูดเล่นนะ จักบาปฉันทำจักกรรมหรือเวรมันให้จำเป็นก็กันทั้งเดือนทั้งปีนะ
ชีวิตแม่ใหม่นี่มันทรมานบางคนประจานจุกจิกจูจี จะตีลูกดังเขาก็ว่าไม่ดีจะดัดผมแต่ละที่ชาวบ้านก็นินทา
เอาก็หัวเอียงลูกเด่นเป็นนักไอ้หัวคนอื่นเรา
เอาเวลาเขาเห็นเขาก็เชิงจะคิดเด
ว่าไง
ป้ามันแต่งตัวเชิงจะดัดผมทาปากแดงจอย
อ่า
ไม่ใช่มันอยากจะได้ไหมดอกว่า
นั่น
นั่นคิดไป
อืมเขาว่าไปแล้ว
เขาว่าไปได้
ใบโบชัวที่โยมได้รับแจกไปนั้นก็เป็นใบบอกบุญ
ครับ
กับญาติโยมที่มีจิตเป็นบุญเป็นกุศลมีจิตเป็นศรัทธาอยากจะร่วมทำบุญสร้างศาลาการประเรียนที่ วัดเลียบโยมก็อ่านดูรายละเอียดในตรงนั้นนะ
ครับ นาน
ครับอันนี้
ก็ฟังเทศมหาชาติ
ครับจะเป็นฟังเทศมหาชาติแต่ความประสงค์จริงๆเลยก็เพื่อที่จะสมทบทุนสร้างศาลาการประเรียนหลังใหม่
ครับ ครับ
ครับใน งบประมาณสิบล้าน
ครับ
ตอนนี้ก็ สร้างไปได้ค่อนหนึ่งแล้วนะครับเจ็ดล้านกว่าก็ยังเหลือเก็บรายละเอียดอีกประมาณ
ครับ
สามสี่ ล้านก็คงจะแล้วเสร็จเป็นหลังแล้วก็จะได้ถวายวัดเลียบ
ครับ ครับ ใช่
ทีนี้ทุนทรัพย์ปัจจัยนั้นมันก็ยังขาดแคลนยังไม่พอ
ยัง
ก็จึงจัดให้มีเทศมหาชาติสี่ธรรมาส
มีใครบ้าง
มีอาจารย์สมเกียรตินะครับ
ครับ
นครสวรรค์อาจารย์มหา อาจารย์ธนพัฒน์จางพัฒน์นครสวรรค์สองรูป
ครับ ครับ
และก็พระโคราชก็มีอาจารย์สุนทรอาจารย์ต้นลักษณ์สองรูป
ครับ
คือโคราชกับนครสวรรค์ประทะกันนะครับ
ปะทะกันเพื่อโยม
อย่างนั้นโยมมีจิตใจศรัทธาอยากจะไปฟังก็ไปร่วมบุญได้
ครับ
ไปที่วัดเรียบเลยหรือโยมไหนไม่สะดวกไป
นั่น ครับ
อยากจะร่วมทำบุญวันนี้ก็ได้คนละห้าบาทสิบบาท
ทำได้
ทำได้นะครับ
ครับ
ร่วมทำฝากกับคนที่แจกใบโบชัวไปเลยก็ได้
หรือโยมไหนเงาะยังไม่มีละจีทำยังไงล่ะจัน
ถ้าโยมยังไม่มีก็พร้อมที่จะโอนก็
ครับ
มีหมายเลขบัญชีวัดอยู่นะครับ
โอ้อยู่ท้ายใบ
ครับเดี๋ยวต่อไปที่ต้องให้เจ้าวาดทำ
อะไร
ตัวสแกนเอาไว้เลยครับ
โอ้ คิว อาร์ code
ครับทำ คิว อาร์ code ไว้เลยติดไว้ก็แผ่นกระดาษเลย
โอ้ได้ได้สแกนได้เลยง่ายๆครับ
ครับโยมไหนอยากจะทำก็สแกนปั๊วไปเลย
พูดถึงว่ามาเทศปีที่แล้วโยมแกก็ร่วมไปด้านแล้วนั่นแหละ
ไม่เป็นไรดอกบุญนั้นเก่าใช้ไปหมดแหละทำมันใหม่ต่อไปอีก อ่า
<laughs> โอ้มันต้องทำใหม่ด้วย
ทำใหม่เรื่อยไปเขาเขายังทำปีต่อปีเนาะ
โอ้ ครับครับครับ
กินข้าวเก่ามันจะไปอร่อยคือข้าวใหม่เว้ย
โอ้มันจะแข็งไหมล่ะ
เออมันแข็งเดี๋ยวยิ่งถ้าข้าวนาปังขาดน้ำดามยิ่งจะแข็งไหมล่ะ
ครับ
ครับ อย่างนั้นก็โยมร่วมโมทนาไปเลยก็ได้
อืม ครับ
โชเฟอร์หาบาทสักใบเด้อโยมไหนอยากจะทำผมก็ใส่ลงไปในบาตร
อืม ครับ
เออทีหลังก็ให้จานนภาในเตรียมย่ามมาดา
ครับผมก็เลยลืม
อ่า
นั่นเด็ดจีใส่ยามอันนี้เจ้าก็จีปนกันไหมหรอ
ไม่ได้ดอกไม่ได้ดอกมันคนละอันกัน
นะ ครับ
อันนี้มันของฉันอันนั้นมันของบัตร
โอ้วัด
อ่า
ครับ
อ่ะโยมไหนอยากจะร่วมโมทนาทำบุญก็ร่วมโมทนาทำบุญไปได้เลยนะ
ครับ
ครับเดี๋ยวเหลืออีกสี่กันก็จะได้แหล่สรุปลงตรงนี้เลยนะครับ
ครับ
ฝ่ายอินองค์ ก็ทรงแจ้งเหตุนักกลัวจะเกิดอาเพศ ในภายภาคหน้า แปลงกายมาขอ องค์พระชายาเวสสันนตรา ก็ทรงยินยอม
ฝ่ายเท่าชลาผ่าตรงนกุมารผ่านคันทสถานของทูลกระหม่อมนทหารนก็กลัวเอาเวงสู้รอบนี่จับจะเท้ารังคอมเนี่ยเฝ้าเจ้ากลงสัญชัย
เท้าไทยสอบถามเนื้อความทวนเทียจึงเบิกเงินนี้เอามาทอนไทยชาลี กันหากลับมาเป็นไทยจัดงานเลี้ยงใหญ่ให้เท้าจราง
เงินเอาทองของกินนะมาแจกชูชกนะกินแหลกทองแตกนะดังว่า ทางเงินและทองนี่พี่น้องไม่มาองค์พระราชาก็เก็บนะเข้าวังใน
แล้วจัดขบวนรับพระเวสสันดรพร้อมสองบังอ่อนชาลีกันหาสายพระพุทธเสด็จเจ้ากรุงสนชัย เสด็จออกไป รับพระเวสสันด
โช
ร
คกษัตริย์ ทรงพลัดพรากพอถึงสำนักเศร้าสวงสะท้อนสลบนะสลายอยู่ที่ไหนดงดอนทำให้เดือดร้อน ถึงเท้าอินทรา
นานลมโยกฝนโบก ขอรพัดนะทั้งหกนะกษัตริย์นะก็ฟื้นคืนมา จึงชวนกันกลับเข้ากรุงพาราปกครองไฟฟ้าจนสิ้น พระชน
เวสสันตรามหาทานธรรมเพียรพยายามนกธรรมนกุศลทั้งหมดสิบชาติเบื้องบาทโยบน กำเนิดที่คนคือองค์พระศาสดา